ฉีดแล้วครับพี่น้องครับ รุ่นราคาครับพี่น้อง12,000ครับพี่น้องครับ
แล้วป๋าแบ่งผมกินบ้าง
ปิดแล้วครับพี่น้องครับ12,000ครับพี่น้องครับ นี่ราคา12,000นะครับเด้อ12,000นะครับพี่น้องครับ ว่าราคา12,000วันนี้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ กี่ตัวแล้ว
ได้30 ตัวครับ
30แล้ว30แล้วนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดนัด โคกระบือครับ อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้ นะครับ ความคึกคักของตลาดครับพี่น้องครับในช่วง เช้าๆครับพี่น้องครับ ผมอยู่ในโซนวัวครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องครับสอบถาม ราคานะครับความเคลื่อนไหวของราคางัวครับแล้วก็ทิศทางการตลาดครับพี่น้องครับ นี่ อาติมครับพี่น้องครับ อาติม นี่กำลังเริ่มเข้ามาครับพี่น้องครับคนซื้อคนขายเขาค่อนข้างคึกคักครับพี่น้องครับ สิได้สอบถามพาพี่พาน้องย่างเลาะครับพี่น้องครับ
ไป6,000
นี่ครับต่อรองกันอยู่ครับพี่น้องครับ
เจ้ามันมีเส้นมีสายอยู่เจ้าหัวเจ้าคุยภาษาเวียดนามได้ผมมีปัญหาเขาจะไปเรียนหนังสือลูกชายอยู่ มันเวียดแต่ว่ามันคุยได้มันโอเคตัว
แล้วราคาเพิ่นก็บ่เอาคือกันโทรไปขายต่อน่ะ
54 ตัวนะ
ได้หา14ตัวแล้ว
บ่แต่ปัญหาครับมีคนกินนอก54นะ
นี่ครับพี่น้องเสียนายครับ เสียนายกำลังขายของครับพี่น้องครับขายงัว สถานการณ์เพิ่นนะครับ กำลังเจรจาครับหอยนาย
นี่ตัวนี้กับตัวนั้นตัวหัวโลนนั่นตัวนั้น
เดี๋ยวเพิ่นเจรจากันก่อนครับพี่น้องครับจังเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่น
เดี๋ยวเขา7,500กับ9,500เขาบอกให้ คู่นี่27,500คู่นั่น19,500
โอ้เสียงชัดเจนครับพี่น้อง
เขาไปให้9,000กับ7,000
9,000 กับ 7,000
เออ
สวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้หยังมาเนี่ยครับมื้อนี้
เมื่อนี้ได้มาหลายอยู่นี่เหลือเต็มอยู่นี่
นี่ของเฮาเบิดบ่นี่
แม่น
ของเฮาเบิดเอาไล่คร่าวๆเบิ่ง
ไล่แม่ลูก22,000ครับนี่
นี่แม่กับลูกนะครับเด้อ22,000ของหอยนาย
เฮ้ยลูก
ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นะครับแม่ไก่ใหญ่ๆครับพี่น้อง22,000เอาไล่
สามตัวนั่นก็22,000ครับนั่น
สามตัว
ครับแม่ลูกกับแม่เดียว
ตัวดำนะครับสองดำกับหนึ่งแดง นะครับเปิ้นว่า22,000อีกครับพี่น้องครับของหอยนายนี่โอ้ยแน่นอนราคามาตรฐานครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวละ14,500ครับ
ตัวเอาสี่เอาชัดเจนเบิ้ง
นี่แม่ดำแล้วก็แม่เล่แล้วก็แม่แดงครับ
แม่ดำด้วยครับ
ตัวละ14,500
14,500ครับพี่น้องแม่แดงนี่
ครับแม่แดง
แม่แดงด้วยครับเด้อ
ครับแม่เล่
กับแม่เล่นะครับ แม่เล่ตัวนี้บ่ครับนี่
ครับ
แม่เล่ตัวนี้ครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้14,500ครับพี่น้องครับ อ่ะ ตัวใดอีกครับบาทนี่
ว่านี่มันตัวผู้ผู้นั้นตัวละหมื่นครับ
ตัวละหมื่นนะครับเด้อนี่ สายเนื้อของเสียนายตัวละหมื่นครับพี่น้องครับทำตรงๆผมครับ ตัวใดอีกบาทนี่
ตัวนี้ตัวละ13,500ครับ
13,500นะครับ13,500นี่ สายเนื้อ กับตัวพี่ครับพี่น้องครับโอ้ยหลายตัวเอามาจากตัว
หลายหมื่นมา20ครับ
มา20 ไป
มันก็ได้ขายงัวเลยก็ได้ขาย4ตัวครับ
กำลังขายเหลือ16เหลือ16เด้อครับเด้อของหอยนายครับพี่น้องครับ ของหอยนายเหลือ16นี่สถานการณ์เป็นจังได
โอ้แย่เลยมื้อนี้
แย่แย่แย่ หอยนายนี่
บ่ต้นแบกหญ้าดอกกันแนวนั่น
<laughs> ผมมาหาคนมาแบกซอยผมมา
โอ้ ย
บอ
ยอมแล้วยอมแล้ว
<laughs> ย่อม นะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ขายงัวออกกำลังออกได้4ครับเหลือ
เหลืออยู่16
16เลยครับเด้อนี่สถานการณ์เพิ่นว่าช่วงนี้ราคาพอฟังแห้งนะครับของหอยนายนะครับพี่น้องครับ ราคาพอฟังเบิดสุโตครับพี่น้องสายเนื้อสายเลี้ยงสายหยังได้เบิดนะครับ สายหยังได้เบิดอ้าวฝากเบอร์ให้พี่ให้น้อง
092-769-7987ครับ
ครับผมสวยๆก็คือสิได้เบิดเลยเบิ่งราคาแล้ว
เบิด
คือรถเบิดนะ
คือรถเบิดแทนละสวยๆนี่
ขึ้นรถเบิด ปิดอีกแล้วครับ
ย่อมเขา
ทางหุ่น
ว่าเป็นแต่เด็กขาย
ว่าเป็นแต่ได้ขายเสียนายว่าบ่ได้ขายนะครับ
ย่อมเขาแล้วบัดนี้
เสียนายบ่ได้ขายเลยนะครับพี่น้องครับ
มามันเอาตัว 3,000 ไป
ยอมยังว่ามันขาดหลายขาด 3,000 หุ่นเนาะ
โอ้แล้ว
ปิดกันอีกครับพี่น้องครับ
บางจ้อยเลยหวางมันก็เกตัวหลังหัว
ครับพี่น้องครับเบิ่งว่าเลี้ยงก่อนนะครับเด้อ ว่าเลี้ยง
ขายลูกมันออกแล้วตัวนี้
อ๋อขายลูกมันออกเลยเหรอ
แม่น
ว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายจาก18
18,000ครับพี่น้องครับ งัวเลี้ยงเด้อครับเด้อ แม่แยกลูกครับพี่น้องครับ
กินนมอยู่
แม่แยกลูกเป็น
ขายลูกมันหมื่นปลายเลย
ขายลูกออกหมื่นกว่านะครับพี่น้องครับเพิ่นว่าเหลือ ตัวนี้ล่ะ งัวเลี้ยง18,000ครับราคา เอิ้นไว้ครับพี่น้องครับ18,000บ้านนี้ข้างๆกันเด้ปะ
ตัวนี้ขายจาก16,000
16,000
16,500
16,500เด้อครับเด้อ อนาคตพอพัน
อนาคตพอพัน
นะครับงามๆตัวนี้16,000ครับพี่น้องครับ16,000กับ18,500รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างอยู่ของอยู่หลังมีอีกบ่ปะ
บาทนี่โลแล้ว
คือบ่มีเพิ่นล่ะ
เบิดแล้วเอามาเบิดแล้วล่ะเอามาเทเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับมาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะ
098
ครับผม
926
ครับ
0015
ครับผมตายหยังก่อน
ประกันเด้อ
อยู่ตะการเด้อครับเด้อมันๆครับมื้อนี้ครับผมผู้ใดอยากแต่งเกษตรกรก็เข้ามาเบิ่งหลายครับพี่น้องครับ เกษตรกรก็เข้ามาเบิ่งหลายทั้งคนห้อยนายครับพี่น้อง ซื้องัวนะครับห้อยนายบ้านแล้วนะครับเด้อ ผมก็ย่างออกมาจากหอยนายครับหอยนายมา20ตัวนะครับพี่น้องครับ เหลืออยู่16นะครับขายออกไป4นะครับ ได้ห่างกันหลายอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็ว่า
ขายเอา
บ่ได้ขายปานใดนะครับพี่น้องครับผุนทั้งผุนหัวฟูครับ เจ้าของหัวฟูฟาร์มครับพี่น้องครับมาหายางเลาะเบิ่งงัวคือกันครับพี่น้อง
นี่เอาอีนี่นี่ พอแล้วบอกเถอะขายแล้ว ขายออกไปน้ำมันสวยแล้วไป
สวยๆขายออกเบิดแล้วครับเพิ่นว่า
ว้ายมันหลบน้องว่าอยากแยก ว่าอยากเอาไป4,000น่ะไปว่าอยากลูกมันนั่งเพิ่นให้6เนี่ยนี่ ตัวนี้จักบาท ตัวนี้13,000เอา2,500ไป
แหน่
ประกันทุกอย่าง
หัวภูฟาร์มครับพี่น้องครับมาหางัวเขาขุนแม่โค้งนะครับอยู่นี่เพิ่น
เว้ยจะเป็นอย่างงวดตัวละหมื่นหน่อย
เอิ้นเพิ่นหาแต่แม่โค้งเขานะครับ
เอาก็แล้วแต่ ขันขนานเห็นยังเอา
พอไป
เอาลูกมัน 14,000
ซื้อ 11,000 12,000 นะครับ
แม่ห้อง 13,000ลดอีก
เขาไปขุนนะครับก็สิมาขาย20,000 กว่านะครับ
อะไร 15,000 นั่นแยกให้เลย เอา4,000ขายเลยอีนี่ก็ได้บาท มันก็ไผกันมาถามแยก มันหนักจะขายเนาะ เออบอสติดแยกออกเบิดบ่แยกมันก็บ่ได้ขาย
บ่แยกบ่ได้ขายนะครับพี่น้องเพิ่นว่า
ตัวบอกใหญ่หนึ่งผุดบางแง่ยาวสูงผุด
หมื่น
ว่าตัวละหมื่นหน่อยๆก็ เอาเบิ่งเอาผู้ใดไปซื้อไปขายกัน
หัวภูฟาร์มครับสนใจงัวแม่นี่นะครับโค้งใหญ่ๆนะครับน้ำหนักดีๆเพิ่นว่า เอาไปขุนแล้วเป็นน้ำหนักดีครับพี่น้องครับ ขายเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ
ขายตัวอยู่กับพันจะพันจังไหนค่าเขา
บ่เดี๋ยวเอาไปคุยครับ
สายขุนเพิ่นนะครับปิดแล้วนะครับพี่น้องครับ
อ่า ผมเรียกจะได้ประกาศว่าเอาหัวผู้ฟาร์มเนี่ย เอาไปส่งอยู่
ตาสั่ง
หนาตาสังเด้อครับเด้อหนาตาสังสวัสดีครับผม
เอาไปดิครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาจากไหนมื้อนี้
ขี่รถมา
<laughs> มาซื้อหรือมาขาย
มาซื้อครับไอ้
มาซื้อโอ้
เมื่อวานขายถือศอกเขา
อ๋อ
อืม
ได้ตัวเมื่อวานนึงวะ
เมื่อวานขายสี่ตัว
เมื่อวานขาย
ครับมาเมื่อนี้มาซื้อเอาได้สามตัว
อ๋อ อ๋อเสียวจักตัวเสียวสี่ซ้ำคือซ้ำเก่า
สี่ห้าตัวพุ่นล่ะ
อ๋อสี่หาตัว
ไอ้เขียนไว้นะเอาตอนแล้ว
สี่หาตัวนะครับพี่น้องครับของหัวภูฟาร์มเป็นจังไดราคางวดจุมื้อนี่
ว่าอ้วนน่ะ
งวดอ้วนพอได้อยู่แน่
ว่านี่มันแพง
อ๋องวดจอยแพง
แม่
งวดอ้วนถูกนะครับ
กี่บาทนะ
ตัวหนึ่ง 10,000 เขียนไว้นะ ตัวหนึ่ง13,000
อ๋อ เพิ่นเอาสองตัวนะครับพี่น้องครับของหัวภูฟาร์มนะครับมัดจำ1,100
เดี๋ยว
10,000กับ13,000ครับพี่น้องครับของหัวฟูฟาร์มเป็น24,000สองตัวนี้นะครับเป็นแม่ขาวนะครับที่เป็นเสือทั้งสองแม่นะครับ เพราะว่าเพิ่นใส่แต่งัวแม่ในการขุนนะครับ
แพงลูกพี่
อ๋อถือว่าแพงแม่นบ่ ถือว่าแพงนะครับสำหรับหัวฟู
ตอนนี้ซื้อแพง
แต่ว่าก็ขายสี่ซื้อห้าเพิ่มจำนวนตัวหนึ่ง นะครับเพิ่มจำนวนตัวหนึ่ง
ไปดังว่าจอด ไอ้หัวผู้ฟ้าเฮานี่หัวโค้ง
งัวโค้งนะครับเด้อเพิ่นเอาแต่งัวโค้งไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ หัวฟูฟาร์ม
จักบาทได้
เอา16,000ได้ไหม
16,000
บ่ได้พี่
เท่าไหร่ได้
โอ้โค้งใหญ่คัก
10,000เลยว่ะ6,000เอาไว้บ้านเจ้า
ตายแล้วตายแล้ว
มันเกินได้เอาไว้แต่ขายให้ผู้แพงๆด้วยครับขอบคุณครับ
ครับด้วยผู้เขาไปเลี้ยง
หัวตัวละ
งัว
แสนนั่นได้ลูกมันห้องมออยู่
นี่ลูกหมอห้องหมออยู่นะครับพี่น้องครับ <coughs> แม่สูงๆใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้องครับ งัวเป็นตะเลียงอีกตัวหนึ่งครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมว่าเท่าไหร่นอกโคมเนี่ย
ตัวนี้12,500
ตัวละ12,500 เท่านั้น
ตัวนี้14,000
อ๋อตัวนี้14,000นะครับตัวนี้12,500ครับพี่น้องครับตัวนี้
ตัวนี้12,000
12,000นะครับเด้อ12,000ราคาเพิ่นเอิ้นครับพี่น้องครับ งัวสาวน้อยนะครับสาวน้อยหน้าเลี้ยงหน้าจับหน้าบายครับพี่น้องครับสาวน้อย ราคาเมื่อนี้ว่าถือว่าราคา บ่แพงนะครับพี่น้องครับอยู่นี่ถือว่าราคาบ่แพงนะครับ14,000นะครับตัวนี้ แม่สาว ตัวนี้12,000ครับพี่น้องครับ รอสำรวจราคางัวทั้งนี้คือ นับเงินกันแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> นับเงินกันแล้วครับ
นับเงินแล้วครับนับเงินแล้ว
นับเงินแล้วนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับ
081
ครับ
878 2771ตะการพืชผล
ครับ อยู่ตะการนะครับแดนง่วงงามครับพี่น้องครับ ให้มันมันครับวันนี้ครับครับผม แวะมาทางนี้ก่อนครับพี่น้องครับ แวะมาทางนี้ คนก็เป็นห่างๆครับวันนี้ครับ9,000 9,000นะครับพี่น้องครับซื้อขาย ปิดกันเรียบร้อยครับพี่น้องครับปิดกันอยู่ที่ งัวเมีย9,000นะครับเด้อนี่9,000น้ำเพิ่นนะครับเพิ่น ปิดกัน9,000ครับพี่น้องครับ นำเพิ่นอีกครับ นี่ครับ
2,500ขายวันนี้
12,500ครับพี่น้องครับ
ลูกน้อยนี่ลูกแม่นะครับนี่
ลูกกับแม่
เออ
ลูกกับแม่แม่กับแม่ครับพี่น้องครับ พร้อมยังเป็นพ่อนะครับพี่น้องครับ12,500
งัวไทยอาจจะมีบือมีลึง
งวดให้นะครับเลี้ยงง่ายๆนะครับกิน เลี้ยงง่ายๆกินง่ายๆครับพี่น้องครับ นี่ลูกนั่นลูกเพื่อนครับพี่น้องครับ
ประกันตำนี้
ประกันตำหนิทุก
ประกันหูประกันเลี้ยงง่าย
ครับ
ประกันรูปให้พร้อม
ประกันรูปนะครับ โอ้แต่ว่าอันนี้เพิ่นงามเนาะครับเนาะนี่บักกะโลงบ่เขาเอิ้นหยังก็
ปากกะลงปากกะแรง
บักกะโลงบักกะแรงบักกะโลงนะครับแบบนี้บักกะโลงนะครับ12,500ได้2ตัวครับพี่น้องครับงัวไทยผู้ใดมัก อยากเอางัวไทยไปเลี้ยงครับพี่น้องเลี้ยงง่ายๆกินง่ายๆเพิ่นว่า
แมน
10,000ได้2ตัวครับพี่น้อง12,000ไหม12,000ได้2ตัวอ้าวฝากเบอร์ลูกพี่
090ครับ
ครับ
2345329ครับงวยยุทธการพืชผลครับ
อ่ะ งัวอยู่ตะกันเอาไหมเอาไหมมันไวโพด
ฮะ
เอาบอกไหมเบอร์ไหม
090ครับ
ครับ ครับ
2345329ครับงวยยุทธการพืชผลครับ
ครับ ครับผมมันๆครับวันนี้ครับ
ครับครับโทรมาได้ครับคุยกันได้
ช่วยกันได้ด้วยครับเด้อ12,000เพิ่นว่านะครับวนมาทางนี้ก่อนครับพี่น้องครับ บ้านแล้วอยู่ครับพี่น้องครับงัวเหยียบตีนกันครับพี่น้องครับ งัวเหยียบกันครับพี่น้อง ยังเจ็บอยู่นะครับ แล้วไปเป็นแปลนนะครับเพิ่นว่า ยังเป็นอย่างๆอยู่ครับพี่น้องครับงัวเหยียบตีนกันบ่ทันแล้วควมกันอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่ะถามงัวน้ำพ่อใหญ่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับใจจอยโค้งๆเท่าไดป้านี่
ผมตัวละ9,000
ตัวละ 9,000 สองตัว 18,000 18,000เท่านั้นครับพี่น้องครับ งัวโค้งๆครับพี่น้องครับ งัวโค้ง 18,000นะครับพี่น้องครับ สองตัวครับ หางกันยาวๆ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อนครับพี่น้องครับ ขาดน้ำเลี้ยงครับพี่น้องโอ้ถ่ายก็ดีอยู่เด้ ถ่ายก็ดีนะครับ รายละ 9,000นะครับพี่น้องครับ เพิ่นมาต่อกันอยู่ เดี๋ยวให้เพิ่นฝากเบอร์ก่อนสวัสดีครับลูกพี่
ครับ
ได้ยังมากมื้อนี้
โอ้ยง้อแม่ลูกไอ้ห่างๆเงื้องแม่สาวก็มีแม่นี่งามก็มีครับ
โอ้ แม่งามๆก็มีเนาะ
ครับ
ทั้งสาวๆงามๆอันแม่นี่ว่าเท่าใดเอางามๆก่อน
อยู่ได้ 35,000ครับแม่ลูก
มองอยาก
มองอยากได้
เงิน 35,000ครับ
ลูกบ่มพันล้าน
โอ้สมพ่อถ่ายมันงามนะครับเนาะ
ครับผม
ถ่ายดีดีครับพี่น้องครับ
สมในร่องไม่เก้าเจริญ
โอ้เนี่ยสมเก่าเจริญกัน <laughs> สม
โอ้ยเขาบอกผิดโอ้ยตัวนอนเนาะ
ว่าโว้ยบอก
โอ้ย
โอ้กับหัวร้อนตัว
68กับ31
ครับผมถ่ายดีครับพี่น้องครับ 35,000มองเพิ่นว่า ลดมากันทันทีนะครับเพิ่นเสื่อมกันเศร้าเก่าครับพี่น้องว่าออกคลิปว่างัน 3,500มองขายลดเอากินนมกันเท่าใดแม่เนี่ย
ขายรถ นะ ว่าอย่างไร15,300นนได้นี่
แม่ 15,300นะครับ
ว่าห่างดิ
งัวห่างๆนะครับ
จำนี่แล้วผมว่าต้นทุนต่ำ
ต้นทุน
มีหมากมีผลเนาะ
แมน
15,300ห้อง
ครับ 15,300นะครับ
ลูกกับลูกแม่ได้เงี้ยวนตัวบางที่
ครับผม วนเนี่ยนะครับพี่น้องครับ 13,500ครับพี่น้องครับ ลูกแม่ มื้อนี้อยู่นี่งัวบ่แพงนะครับเด้อตลาดใหญ่แห่งงัวบ่แพงนะครับตลาดใหญ่งัวแห่งถือครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ใช้อีกของเฮาอีก ตัวแม่นบ่
แม่สาวแม่น
แม่สาวว่าเท่าไหร่
15,500
15,500เคี้ยวเอื้องอยู่นั่นบ่
แม่น
เคี้ยวเอื้องอยู่เด้อครับเด้อ งามๆเนี่ย 15,500นะครับพี่น้องครับ งัวเพิ่นมีหลายอย่างโอ้มื้อนี้คนเข้ามาตลาดนัดงัวหางัวค่อนข้างหลายนะครับ
เท่าเก่า ห้องต่อได้อีก8ว่า
บนลำลีลำไรบางหันว่าน้ำผม3,500ได้เหลือเศร้าเก้า
ขึ้นรถเราบอกขึ้นรถเราบอก
เอาฝากเบอร์ลูกพี่
085ครับ
ครับ
340
ครับ
1322
ครับผม
ต้นมันไหมครับ
ต้นบ้านใหม่นะครับเฝ้าถือใจรถเป็นกิโลเพิ่นว่า
เรียบร้อยรีบเมฆเบิดบอก
นี่ <laughs> เมื่อนี้นะครับนี่คือว่าของหอยต้นมันบ้านนี่
นี่ในหัวเสียเพิ่นนี่
ผมถามเพิ่นบางหันนะครับพี่น้องครับ อ้าวฝากเบอร์ในพ่อใหญ่
อย่าไปนะเพิ่น
เบอร์โทรศัพท์หูอยู่บ่
094
ครับผม
931
ครับ
3049
ครับผม 18,000 โคมนี่ด้วยครับพี่น้องครับ 18,000 ได้สองตัวตัวละ 9,000 ต่อรองกันได้อีกครับพี่น้องครับ
ได้
ได้อีกนะครับพี่น้อง มาจะใช้ครับพ่อใหญ่
มาจากทางเดชพุ่นละ
เดชอุดมเฮานี่ล่ะ
เออบักจ้าง
มื้อนี้เอามาจากตัว
มื้อนี้มาสามตัว
ขายตัวหนึ่งเหลือสองนี่ล่ะเหลือสองมื้อนี้มันๆครับ
เออครับ
ครับผม ท้ายสนามครับพี่น้องครับท้ายสนามแล้วครับพี่น้อง ท้ายสนาม มื้อนี้งัวเลี้ยงเขาหลายครับพี่น้องอยู่นี่นะครับเด้อ
งัวถือครับงัวถือ
งัวถือกเนาะงัวถือว่าเท่าไหร่น้องงัวถือ
ตัวนี้ราคาห้อง 15,000 ครับ
15,000 เท่านั้น
งัวแม่ถูกถอนประกันให้หางดอกหางขาวประกันให้
ครับประกันตำหนิ ประกันตำหนิทุกตำหนิเลย
ครับ งัวได้ 10 กว่า
ทุกตำหนิเลย 10 กว่าเดือน
เดือน
10 กว่าเดือนนะครับ 15,000 เท่านั้นครับพี่น้อง งัว14 เดือนนะครับ แข้งขาดีเบิดเพิ่นว่ารับประกันทุกอย่างแม่สาวท้ายก็งามครับพี่น้อง
ขาดีเบิดครับ เปิดในราคา 15,000
15,000 นะครับความสูงเท่าไหร่เนาะ
สูงประมาณ 130
130เกือบ 140 130บวกบวก130บวกบวกครับรับประกันทุกแข้งขาก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้เอามาจากตัวมื้อนี้
ครับแข้งขารับประกัน
เอามาจากตัว
เอามา3 ตัว
3 ตัวใช้3 ตัว ฟังนี่
ครับ
ฟังนี่ว่าเท่าไหร่ฟังนี่
ฟังนี่คือขายเดี๋ยวตัวนี้
อ๋อตัวนี้ขายแล้วขายไปเท่าไหร่เนาะ
ขายไป 15,500
15,500นะครับมื้อนี้เอามา3ขาย2เหลือตัวหนึ่งนะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องเพื่อเพิ่นอยากได้แม่สาวนำ
ครับ 092
ครับผม
492
ครับผม
8188
ครับผมลบงัวเพิ่นก่อนเด้อครับเด้อ ฮะ ของ ห้อยเอบ่ ห้อยเอขายบ่เนี่ย
ขายแล้วครับ
ขายไปเท่าไหร่
4,000กลางๆครับ
ตัวนี้บ่ตัวแม่สาวมันอ๋อบอกว่าเถิกว่าเถิกว่าเถิก 4,000 นะ อนาคตพอพันขายไปสี่มีอีกหลายห้อยเอครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยางวนมาทางนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวออกกระจอดใหม่นะครับเดี๋ยวเบิ่งงัวงามเพิ่นก่อนนะครับพี่น้องครับ บัวงามๆนะครับงัวงามว่าเท่าไหร่เนาะป๋า งามๆนี่ว่าเท่าไหร่เนาะ
คู่นี่ห้อง37
37,000ครับพี่น้องครับ งัวเพิ่น 37,000ครับ มองเพิ่นเอิญนะครับโอ้แต่ว่าสูงงามดีครับพี่น้องครับ เบิ่งด้านถ่ายด้านยังให้ เพื่อมีผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องครับมาย่างเลาะตลาด 37,000นะครับงัวงามโคนะครับเด้อคันแยกแยกบ่ มาถามเพิ่นนะครับพี่น้องครับ คันแยกแยกบ่
แยกครับ
แยกอยู่ แยกตกตัวเท่าไหร่เนาะ
ตัวนั้น 20,000
ต้นนั้น 20,000ครับตัวนี้
ตัวนี้ 6,500
6,500นะครับ อันนี้คือราคาแยกนะครับพี่น้องครับรับประกันตำหนิทุกตำหนิ
ครับ
ทุกตำหนินะครับงัวงามๆอ้าวมื้อนี้เอามาทุกตัวมื้อนี้
สองครับ
เอามาสองกับยังสองนี่ล่ะ
สองคือเก่า
ฝากเบอร์ครับเพื่อพี่น้องเพิ่นอยากได้นะ
093ครับ
ครับ
539
ครับ
4506ครับ
ครับผมห้อยหยังเนาะ
โอ้ตะการครับ
โอตะการเด้อครับเด้อมันๆครับมื้อนี้ครับครับสวัสดีครับ ยางอ้อมมาทางนี้ก่อนครับพี่น้องมันเป็น โซน แยกมันหนักเด้อครับเด้อเพิ่นว่าแม่ลูกเล่ครับพี่น้องครับ
แยกมันหนัก
ลูกมันหนักครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่ๆ ส้นกันแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วแม่เล่ไง 24,000เพิ่นว่าแม่ลูก
จากตัวละ20,000เป็น50,000บน
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ได้รักรักข่อยจะคอดแข้งมันจะบาดอยู่นี่ ไปจุงเรียนนี้บอกเรียนน้ำกรดข่อยได้ล่ะ
โอ้จุดนี้งัวพระ ครับ
ถือร้าย
นี่ครับ298 298ครับพี่น้องครับ298
ซื้อมา4,500
เกินไปอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ตัวนั้น
เป็นสั่ง
ตัวละซื้อ5,500
งาน ขายเรา
ขายแล้ว
รอนิ่งก่อนครับพี่น้องครับ
แม่นไอ้หวังมันขาย
จังหวะบ่เห็น
309
309 กิโลครับ
309
โอ้คันตัวนี้
279 309
282ครับพี่น้องครับ
2 2เลยก่อน
3 ตัวครับพี่น้อง
282บ่
282
ฮะ280บ่ครับ
3 ตัว ครับ
278
278ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเป็นชั่งน้ำหนักนะพี่น้องครับแต่ว่า บอกว่าราคาซื้อขายเนี่ยซื้อขายกันจักบาทครับพี่น้อง
เรื่องก็บอกเขาวะ